อ่ะ
แดดแบบ ขั้นสุด
เปิดหัววันด้วยการตกรถไฟ เช่นเคย
แดดจ้าเลยยังไม่ออกจากบ้านเลย
ไหนบอกออกบ้านตีห้า
เออ ตีสี่ต้องตื่นนะตื่น ตื่นหกโม
ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้าแล้วยังอยู่บ้านอยู่เลย
ง Oh my gosh, oh my gosh
สบายสบาย อยาก no plan นี่ไง no สมใจเลย อ่า
ยางก็หอม
เออ เออเย็น นี่ครับ ขอบคุณครับ โหไปไหนลูก หยุดก่อนหยุดก่อน <laughs> ได้เหงื่ออยู่ ในเวลา เฮ้ยเราปั่นมาห้าสิบนาที ลงลิฟต์ได้ใช่ไหมครับโอเคครับ อ๋อขอบคุณครับ ครับผม แผ่นดินกว้าง นั่งได้ใช่ไหม ไปคนละฝั่ง
อีกกระดึบกระดึบอ่ะ ของบ้านเรานะแทบโยก
ฮะ
รถไฟฟ้าบ้านเรา แทบโยกนะ
ให้ชมวิว ไปไงต่อ อุ้ยใหญ่ใหญ่กว่าอันนู้นเยอะแยะใหญ่กว่าสายสีแดงเยอะ ว้าวไปไหนต่อ ต้องจำไหนตู้เหรอ
อุ้ยหนาวอ่ะ
ใช่ สวัสดีจ้า
สวัสดี
<laughs> ตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ และเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อ เหมือนเดิมครับตกรถไฟรอบเช้า
ครั้งแรกตกรถเสมอ
<laughs> การเดินทางครั้งใหม่มักจะตกรถไฟเสมอ
ขวา
กะจะออกจากบ้าน สักตีห้าปั่นมาตลิ่งชันขึ้นรถไฟสีแดงมาถึงนี่ขึ้นรถเจ็ดโมงชิวๆ เรียบร้อย ตื่นมาหกโมงครึ่ง <laughs> แล้วก็ ไม่เป็นไรแต่ยังดีเราไม่ได้มีแผนอะไรไม่ได้จองอะไรไว้ด้วยก็เลย ตุปัดตุเป๋ไป
ตุปตุเป
แต่
ไปสายเหนือ
เออแต่เราดูรอบล่าสุดมันเท่าไหร่
บ่ายโมงเอ้ยบ่ายสอง
บ่ายสองวะมีรถไฟบ่ายสอง
บ่ายสองห้า
อ๋อนี่เรากำลังมุ่งหน้าไปลพบุรีนะ
ให้เราบอกตอนถึงเลยอะ
<laughs> ลืมอ่ะมึนไปหมดแล้วเนี่ย เรากำลังจะไปลพบุรีกันนะ ไม่รู้จะเริ่มปั่นไปต่างจังหวัดที่ไหนก็เลย ไปหาเพื่อนที่ลพบุรี น่าจะง่ายที่สุดแล้วก็ใกล้ที่สุด ลองดู ตอนนี้เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนเวลาเหลือๆให้มีตั๋วให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็ รอเวลา ไปจ้ะก็จะผ่านมาได้ถึงตรงนี้ วุ่นวาย ไหนจะจะต้องไปนั่งกดบัตรเดี่ยวอีก สรุปกดไม่ได้อีกต่างหากกดกันไวเกินเต็มไวเกิน
พอดีคลิปนี้ลงตอน เดี๋ยวจบแล้ว
น่าจะเป็นเดี่ยวเดี่ยวสิบแปดได้ตัดลงพอดี <laughs> โอเคไปไปว่ากัน <laughs> เดินวนจะทั่วสถานีแล้วสรุปยังไม่ได้ตั๋วเลยตอนเนี้ย
นี่เดินครบหมื่นเก้าแล้วนะ
พอไปถึงหน้าตู้ตั๋วก็ต้องไปนู่นนี่นั่น สรุปง่ายๆก็คือเขาก็บอกว่า ต้องซื้อตั๋ว
ล่วงหน้า
ก่อนรถ
ใช่
ออก
ได้สองชั่วโมง
ได้สองชั่วโมงเท่านั้นคือตอนนี้เรา ล่วงหน้าประมาณ
สี่ชั่วโมง
เกือบสี่ชั่วโมงเขาก็เลยยังขายให้ไม่ได้ รอวนไปเขาเริ่มขายให้เราได้ก็คือเที่ยงสิบห้า ตอนนี้ สิบโมง <laughs> สิบโมงสามสิบแปด
นี่ไงเราเอาตรงเนี้ย เนี่ย
เนี่ย นี่มันนวดหรือมันจะฆ่าเราวะ
ทำไมมันแรงจังอะ
นั่นน่ะดิ
ไม่เหมือนที่แท็กซี่เลย
เออ
สองคนจะรอชำระพร้อมกับจักรยานเลยไหม
รอชำระรวมก็ได้จ้ะ
ได้จ้ะ ขอเป็นขบวนท้ายๆได้ไหมอ่ะ
ท้ายๆ
อันอันนี้
ติดกับตู้สัมภาระเลยก็ได้
ตู้สัมภาระไม่แน่ใจว่าเขาพ่วงอยู่ตู้ที่เท่าไหร่
อ๋อโอเคไม่เป็นไรจ้ะ
อ๋อ
ตอนนี้มันท้ายสุดมันได้แค่คันที่สี่
ได้จ้ะ
ไม่แน่ใจว่าสัมภาระมันจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
โอ้
หรือว่าตู้ท้าย
ไม่รู้แหละไม่เป็นไรงั้นอะไรก็ได้
เป็นสองร้อยแปดสิบบาท
ครับ
ไม่ไหม
ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เป็นสี โอเค ตอนนั้นตุ่ม ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งคนทั้งจักรยาน ไอ้จักรยานน่ะเราต้องซื้อตั๋วแยก ช่องที่สอง ใช่ แต่ว่าตั๋วคนก็ซื้อช่องเดียวกันได้ แต่ว่าเขาจะทำเป็นสองระสองระบบอะเนอะ
อืม
เออ ก็ก็ไม่ได้ยุ่งยาก แต่แค่เรามาเร็วไป เขาเขาก็จะมีปริ้นแท็ก เป็นแบบของจักรยานอ่ะ ให้เอาไปแม็กไว้กับรถ แล้วก็รอ ให้ตู้สัมภาระเขาตรวจอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ ลงไปถึงนู่นแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกตามเคย นอนไหนอะไรยังไง ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
<sighs> ไป เจอกันลพบุรีครับผม นอนรอเลยเอาโม เรียบร้อยแล้วครับพี่ ครับ ขอบคุณครับ หกเก้ากับเจ็ดสิบ อ่า วันนี้ นั่งนู่นนะ โอเค ได้ขึ้นรถไฟสักที หลังจากรอมายาวนาน ไป ลุย อีกสองชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ
โอ้โห
เจอกันลพบุรีจ้าไป และเขาก็ได้มาอีกแล้ว
โรตีสายไหมอยุธยาแต่ขายอยู่รังสิต
ทางของเขาจริง
คนที่ถือนี่ไง พี จี วัน
อ่า ดีครับ เพิ่งมาถึงเลยครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงลพบุรีเรียบร้อย เดี๋ยวหมุดแรกเราน่าจะปักไปที่ร้านกาแฟคุณพระนะ ไปหาเพื่อนก่อน โอเค อยู่จากห่างจากนี้ประมาณเก้า เกือบเกือบสิบกิโล เก้ากิโลกว่าๆ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กำลังถ่ายหนังกันเลยทีเดียว โคน
ไม่มีลิงน้อยแล้วอ่ะ
เออลิงไม่มีเลย เขาเอาออกหมดแล้วเหรอ
ใช่
ไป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 
ไปได้เหรอ
ไปได้แรกแรกแรกไป ไป นี่ปั่นจักรยานมาต่างจังหวัดกันทั้งสองคนครั้งแรกเลยนะ ไม่รู้จะเป็นยังไง จักรยานก็เซ็ตกันเอง ซื้อของเปลี่ยนอะไรกันเองเริ่มจากเอาซากมาทำกัน ไม่รู้จะไปพังตอนไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย ก็ ขอให้พังถ้าจะพังอะนะ ขอให้พังในจุดที่ ซ่อมแซมเองได้ <laughs> แต่ก็เช็คเบื้องต้น แบบปั่นได้ลองปั่นดูแล้วอย่างเงี้ย แต่จริงๆถนนกลับรู้สึกว่าปั่นดีกว่า ปั่นดีกว่าที่ที่เราจากมา ถนนเรียบดี ปั่นสบาย ถึงแล้วเว้ย ไม่รู้เหมือนกัน เออ วาร์ปมาตอนเช้าเลย เมื่อวานหลังจากถึงร้านเพื่อนแล้วก็ นั่งคุยนั่งอะไรกันยาว แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ข้างใน นี่ก็ มานอนบ้านเพื่อน <sighs> เรียบร้อยหมดไปหนึ่งวัน แต่จริงๆทริปนี้ก็คือ ความตั้งใจมีอย่างเดียวเลยคือการเอาจักรยานขึ้นรถไฟ แค่อยากรู้ว่ามันแบบทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไง ก็เลยเลือกมาบ้านเพื่อนที่ลพบุรี แต่จริงๆหลังจากเนี้ยก็จะไปไกลกว่านี้ ทีนี้รู้วิธีแล้ว เดี๋ยวค่อย เดินทางกันใหม่ รอบนี้ไม่ได้กะปั่นอะไรมากมาย ไป ที่ลพบุรีก็หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นรถกระบะ ไม่ปงไม่ปั่นแล้ว นั่งรถกระบะดีกว่า
ติดสบาย
<laughs> ให้เพื่อนพาเที่ยว แล้วเดี๋ยวเสร็จค่อยปั่นกับสถานีรถไฟ แล้วก็นั่งรถไฟกลับ บ้านกัน <laughs> โอเค หลังจากนี้จะได้ถ่ายอะไรอีกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน นานๆเจอเพื่อนที โอเคครับ
กูชอบบอกว่ากูขับไปหลังบ้านระวังรถ
ถามว่า เราเห็นทางขึ้นเนี่ย เราจะขึ้นไหม ตอบได้คำเดียวเลยว่า ไม่ <laughs> เราจะขึ้นทำไม
อุ้ยรถไฟตัวใหญ่ ตัวเบ้อเร่อเลย
อาจจะไปก็ไปนะครับแต่ไม่ใช่วันนี้ ไปเลย บันไดเราไม่สู้ บ๊ายบาย โอเคตอนนี้มาร้าน
ของเขาเหรอ
แต้มสุขคาเฟ่ ร้านนี้เคยมา เมื่อสักพักใหญ่ๆ เป็นร้านดี feel ดี ร้านอยู่ในป่าสัก แต่วันนี้ร้อนชิบหาย
เซนเซอร์ป๊าบป๊าป๊า
<laughs> โคตรร้อนเพราะว่าฝนกำลังจะตกอบอ้าวสุดๆ
อ้อน
เมื่อกี้แม่งแบบกำลังแทงเลยก็เลยแบบ
เนี่ย
พอกันเนี่ย
แดกละ
เออ แต่ feel ร้านยังดีเหมือนเดิม
เธอ โลกก็ยังหมุนต่อไป แต่สิ่งที่เธอทำทำให้โลกใบนี้สดใส ไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็น ดอกไม้ เป็นเหมือนที่เธอเป็นทำเหมือนที่เธอทำต่อไป เธอคือดอกไม้ที่บานในที่ลับตา เธอคือดอกหญ้าถ้าใครไม่มองก็ไม่เห็น สวยเกินกว่าคำสวยเกินกว่าใครสวยที่จิตใจ เธอคือรอยยิ้มที่ทำให้โลกสวยงาม เธอคือคำถามที่เราไม่เคยนึกถึง รักคืออะไรชีวิตคืออะไร อะไรที่สวยงาม
ไปกันจ้า มุ่งหน้ากราบ ปั่นไปสถานีรถไฟกัน ปั่นหนีฝนกันฝนกำลังมา บายบาย นี่มันไม่ใช่วงเวียนนะมันวงเวียน ใหญ่อะไรขนาดนี้เข้ารูนู้นปะ นู่นหรือนี่นู่นนะ ฮะ เออตั้งแต่เมื่อวานแล้วน่าจะร้านเดิม ซ้ายซ้าย <laughs> เอ้ยเรามาแล้วไม่เจอลิงตัวเป็นๆว่ะ เป็นไปได้ไงอ่ะ ไม่เจอลิงเลย ตั้งแต่มาจนกลับ feeling แบบว่าเหมือนมาไม่ถึงลพบุรี ไม่เจอลิง เออว่ะ ไม่เจอเลยสักที่ เป็นไปได้ไงไม่เจอลิง ตั้งแต่มายันกลับ โอเค ถึงสถานีรถไฟแล้ว เดี๋ยวไปซื้อตั๋วให้จักรยานกัน ของคนจองมาแล้วเรียบร้อย สรุปทริปนี้ <coughs> เอาจักรยานมาปั่น ที่ลพบุรี สนุกดีนะ แต่ก็แทบจะพอมาถึงนี่ก็ไม่ได้ปั่น เพื่อนพานั่งรถกระบะไปนู่นไปนี่
สบายเลย
<laughs> ไปนั่งเล่นเขาจีนแล ไป คาเฟ่ แต้มสุขคาเฟ่ รวมๆก็ <coughs> สนุกดี ใช่ feel good feel good ประสบการณ์ใหม่ วิธีการใหม่ๆในการเที่ยว <laughs> หลังจากนี้ก็รอเอาจักรยานขึ้นรถไฟ เราได้รถไฟรอบห้าโมงสิบห้า ไทม์ไลน์ขากลับก็ นั่งรถไฟถึงกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็ ไปต่อรถไฟฟ้าสายสีแดง ไปลงที่ตลิ่งชัน เฮ้ย ไปลงนู่นดีกว่า ราชบำรุ แวะช่างชุ่ยกันดีกว่า เสร็จแล้วก็ ปั่นกลับบ้านที่บางใหญ่ ตามสูตร โอเค ถือว่าจบสวย สำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้
บาย
บายบาย ไว้ว่ากันใหม่ ทริปหน้า สวัสดี